<laughs> เซาแล้วบ่แข้วอันนั้น
บ่
แข้วผู้ใดน่ะ
มันเป็นฟันคุด
บ่
ต้องไปผ่าออก
ฟันคุดก็ผ่าออกเท่านั้นตั่ว
ของข้อยก็มีกำลังขึ้น
มัน มันปวดอีหลีเดะแบบว่า มันสิบ่
มันบ่ทันปวด มันบ่ทันปวด
มันบ่ได้ปวดตลอดเดะ มันสิปวดเป็นยามแหม
ตอนนี้คือมันบ่ได้ปวดฟันคุด เหล็กแทงปาก อยากได้คีมตัดเหล็กลวดแรง สิเอามาตัด แต่ต้องเป็นอันใหม่เดะ บ่แม่นอันใช้แล้วมีสนิมเดะ
นั่นล่ะกรรมเขา
เบิ่งทรงคือสิบ่ได้ไปหาหมอง่าย
เขาเอิ้นว่ากรรม
ทำอิหยัง
ฮะ กรรมตั่วถ้าบ่ไปเฮ็ดแข้วเหล็กก็สิบ่แทงปาก
เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะคนมันผู้ร้ายก็อยากงามคือเขาตั่ว
เห็นบ่บ่อน นี่ล่ะมนุษย์เราบ่ บ่พอใจในสิ่งที่เจ้าของเป็น
พอใจอยู่
ก็บ่ได้ผู้ร้ายเดะล่ะ ทัน ทันได้มี บ่ทันมีไผว่าผู้ร้ายอยู่
เจ้าเดะว่าข้อยดุ
บ่ได้ว่าจักเที่ยเด้อ
ผู้ร้ายก็ผู้ร้าย กะเลิกกะลา ลกซก ซก ซกลกซนลน ว่าให้เรา
<laughs> มันคนละแบบกัน
ข้อยจำได้เบิดซุคำ
เขาหมายถึงแบบว่าซุ่มซ่ามแบบอิหยังไปจั่งซั้น บ่ได้ว่าหน้าตาขี้ร้าย
ก็ความหมายมันเป็นจั่งซั้นไง
ร้ายเป้
ความหมายของคนฟังมันเป็นจั่งซั้น
เอ้า คนฟังก็แปลความหมายผิดเพี้ยนไป คนเว้าเขาหมายถึงแบบ
นั่นเห็นบ่ คือมื้อนั้นเจ้าว่าข้อยว่าเจ้าออซอแอแซแล้วเจ้าเครียดให้ข้อย
เขาเว้า เขา เขาหมายถึงแบบ <laughs> ซกลกซนลนซุ่มซ่ามย่างตำนั่นตำนี่เห็นบ่
อารมณ์เดียวกันล่ะ
<laughs>
อารมณ์เดียวกันเลย เราไปถามว่าน้ำไหลบ่ก็บ่ตอบเราเดะ
ฮะ มื้อใด
ว่าอยู่ไสวะ ที่เจ้าเครียดแรงแรงหั้นน่ะ
มื้อ มื้อหนาวหนาวนั่นบ่
ที่เจ้าว่าเจ้าสิบล็อกข้อยนั่นน่ะ
<laughs>
เออ ข้อยจนงึด เอ้า
เอ้า ไผสิบ่เครียดเนาะ เราไอจนว่าจนสิฮาก จนว่าสิตายแล้วเทิงเวทีลงมาก็เกือบฮากแตก ไอคักไอแหน่ ไอมันไง่ดอกหญ้าหรืออิหยังบางอย่างอยู่สนามบอล
แล้วข้อยว่าหยัง
ฮะ
ข้อยว่าหยัง <laughs> ข้อยจำบ่ได้
ว่าอิหยังวะ เป็นเอ้อออซอแอแซอิหยังนี่ล่ะ
เข้าใจบ่ ภาษาของข้อยคือเป็นออซอแอแซ คือเป็นตลอด เป็นกะเซาะกะแซะ เป็นเรื่อยเรื่อย เป็นอิหยังคือเป็นตลอดจั่งซี้แหม
เอ้าแบบว่าผู้ฟังมันก็แบบ
นั่น
เอ้า
อารมณ์เดียวกันล่ะกับเจ้าว่าข้อย
ออซอแอแซคือจั่งแบบ คือจั่งว่าเราแบบ จั่งใดล่ะ อ่อนแออิหยังจั่งซี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
แล้วมาฮอด มานอนคลุมผ้าห่ม เป็นจั่งใด เราไปถาม บ่ต้องมาเว้าเลยพะนะ หึ กูเว้าอิหยังผิดวะ <laughs> อารมณ์เดียวกันล่ะกับเจ้าว่าข้อยซกลกซนลนนั่นน่ะ
บ่
ข้อยก็เครียดแต่ข้อยบ่ปากซื่อซื่อ
บ่เด้อ ซกลกซนลนบ่ได้แม่นว่าขี้ร้ายเด้อ คนละความหมายคนละอย่างกันเลย
เจ้าว่าข้อย เจ้าเคยว่าข้อยขี้ร้ายนำ
ว่าตอนใดเอ้า <laughs>
เจ้าจำบ่ได้ดอกเจ้าบ่ได้
บ่ทันได้ว่าอยู่
ว่าโพด
บ่ทันว่าเลย
เอาคือเงียบบัด
ฮะ เมื่อยเป็นหันใจบ่อิ่มจั่งใดดอก
แม่ไปเอิ้นรถพยาบาลมาอยู่หน้างาน
เป็นคือจั่งแบบ
บ่บ่ต้องเอิ้นรถพยาบาลค่ะเมนพร้อม
เป็นคือจั่งออกซิเจนในโลกนี้สิเบิดจั่งใดนี่ล่ะ
เจ้าหันหน้ามาเบิ่งไอ้เปียก
มันร้อน
อิหยัง
มันมันสิหมดอีหลีบ่
ปากคือแหลเขาแหลเขาจั่งซั้น
แลจั่งใดปากแดงเดะนี่ ไปทามาใหม่อีกแล้วว่างหั้น
โอ๊ยกูอยากกูอยากเห็นสีลิปอันนั้นแรง
เอ้า ก็ลิปอันนั้นเดะ ลิปแมตต์สีแดงแดงน่ะ เห็นบ่ที่ทา ที่ทามื้ออั่นหน้าศรรามน้ำเพชรน่ะ นั่นล่ะลิปลิปตัว
ข้อยทาให้ดีดีเจ้าไปทามาหยังข้อยทำ
ลิปตัวนั้นล่ะ
น่าจะหลับ
ข้อยทาให้เจ้าดีดีเจ้าไปทามาหยัง
โอ้ย ไปเบิ่งให้ฮอดดี้เลาทาแหน่ เลาทาแดงจึ่งครึ่งอยู่
เจ้าเบิ่งหน้าไอ้ฮอดดี้
เลาทาทางในแบบแดงแบบ
ต้องเบิ่งก่อนว่าอ้ายฮอดดี้หล่อส่ำใด
แดงจัดเลย
แล้วก็ไปส่องกระจกเบิ่งหน้าเจ้าของก่อน
ฮะ เอ้าก็บ่แพ้เลาเดะล่ะ สูสีเดะล่ะนี่อ้ายน้อง
<laughs>
ฝาแฝดกับอ้ายฮอดดี้เดะนี่ เปี๊ยก เปี๊ยกดี้ทวีคูณเดะนี่ บ่แม่นฮอดดี้ทวีศักดิ์
ฝากคลิปนี้ฮอดอ้ายฮอดดี้เด้อค่ะ <laughs>
เปี๊ยกดี้ทวีคูณ
อยากหัว ให้หัวตั่ว <laughs>
ก็แม่นตั่ว นี่ห่าแบบสามสิบมาก็สิหน้าคือเลาเป๊ะเลย หน้าพระเอกเนาะ
เว้าแล้วเราก็ใหญ่ไวจ้ะเนาะ ว่างหั้นเรายังแบบแล่นเล่นต๊อเต๊ะต๊อเต๊ะอยู่เลย คราวเดียวยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว โอ๊ย
กูหายใจแถวหันกูยังโดด
เนาะแบบว่า
ใส่กางเกงในสีแดงแดงเต็มยัง
รู้สึกว่ามันคือ มันคือสิไปหาสามสิบไวแท้
เออ
อีหลีอีกบ่กี่ปีก็สามสิบล่ะ แบบ
ไปนำเด้อ
เออ
ความรู้สึกคือจั่งเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่แหม
แม่น ความรู้สึกคือจั่งเจ้าของบ่ทันได้ใหญ่
แต่ว่าอายุ อายุซาวสามซาวสี่ล่ะ
ความรู้สึกคือจั่งเจ้าของสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ
เออ
กูคืออยากสามสิบเหรอ
ก็สิอยากสามสิบอยู่ดอก เพราะว่าหน้าไปล่ะ <laughs> ก็อยากสามสิบให้มันสมกับหน้าตั่ว <laughs> อิหยัง อิหยัง
ไคกว่าผู้หน้าไปสี่สิบอยู่ เจ้าอย่าจ่อยแรงหลาย เจ้าจ่อยแล้วเจ้าเฒ่า
ผู้ใดล่ะอยากจ่อย บ่ได้อยากจ่อยซ้ำ
ข้อยนี่อยากจ่อย
ร้องให้ฟังแหน่ เพลงเช็กซาวด์แหม
ฮะ
เพลงเช็กซาวด์แหม มื้อนั้น เพลงเช็กซาวด์มื้อวาน
บ่
ฮะ
เจ้าสิว่าข้อย
กูอยากยี่สิบห้าก่อนเพราะว่าหมอดูบอกว่ายี่สิบห้าสิรวยสิกินกู
เอามาแบ่งให้ใช้นำแหน่เด้อเงินน่ะ ถ้ารวยแล้วนะ ยืมยืมก็ได้
ตอนนี้ ตอนนี้ใช้หนี้ก่อนบ่
ยืมก็ได้จักสิบล้านก็พอแล้ว
หมอบอกว่าเงินก็สิมีคู่ก็สิมี
ถ้าได้เงินจักสิบล้านนี่สิบ่เฮ็ดหยังเลย สิอยู่ซื่อซื่ออยู่เรือนซื่อซื่อนี่ล่ะ
แต่เขารวยเป็นร้อยล้านเขายังต้องเฮ็ดเวียกคนเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจ
คันข้อยรวยสิบล้านข้อยสิ
เอ้า
ก็ต้องทำงาน
เฮ็ดเฉพาะสิ่งที่ข้อยอยากเฮ็ด
เอ้า อันนี้เราบ่เฮ็ดหยังไง เราก็ใช้เงินตามสภาพเราแต่ละมื้อนี่ล่ะ มื้อละบ่กี่บาท สิบล้าน เอ้า
เจ้าคิดส่ำนี้
ใช้จนตายก็บ่เบิดก็คิดเบิ่งติล่ะ เรา เราบ่ต้องไปลงทุนบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เราอยู่ซื่อซื่อนี่ ยามมีหมอลำเราก็ไปเบิ่งหมอลำ ไปเที่ยว ไปจั่งซั้นจั่งซี้
เว้าเป็นตารวยไปหาจ้ะ
เอ้า ถ้ามีเงินแล้วเดะ เข้าใจบ่ อันนี้
โอ๊ยข้อยก็เพิ่งเห็นในคนคิดแบบนี้
อันนี้เราบ่ทันได้มีเงินไง
ถ้าข้อยมีเงินสิบล้าน
เออ
ข้อยสิซื้อข้อยสิเฮ็ดบ้าน ซื้อรถ แล้วข้อยก็สิไปปลูกผักอยู่บ้าน เฮ็ดเฉพาะสิ่งที่ข้อยอยากเฮ็ด
ปลูกผักไปส่งขาย
เออ
แม่น แล้ว
เออเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป
เงินข้อยก็สิเหลือประมาณห้าล้าน เพราะว่าข้อยซื้อรถไปสามล้านเฮ็ดบ้านไปสองล้าน เงินสิเหลือห้าล้าน
โอ้ ซื้อรถก็บ่ซื้อแพงปานนั้นแหล้วเนาะ
เอา
เอ้าเราอยากได้รถ
มันเบิดหลาย เราก็ซื้อ
เอาผาดเดะ
เราก็ซื้อแบบพอขี่ได้ก็พอแล้ว <laughs> เราก็ใช้เงินประหยัดประหยัด เราก็บ่ต้องเฮ็ดเวียกตลอดชีวิต เราบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เราก็ท่าตายอย่างเดียวเข้าใจบ่ นั่นล่ะ
บ่ข้อยรู้สึกว่าชีวิตมันไร้ค่า
<laughs> เอ้า สบายเดะ บ่มันบ่ไร้ค่า
ข้อยบ่ได้ว่า
เพราะว่า
สบาย
มันบ่ไร้ค่า เพราะว่าเราแบบ เราก็ไปเที่ยวไปเลาะไปนั่นไปนี่ เราก็ไปหา
เงินก็เบิดบัด
ใส่เบ็ดยิงกะปอมไปแต่ละมื้อ
เงินก็เบิดบัด
บ่เบิด เราก็คำนวณเราสิใช้มื้อละจักบาท ฮอดประมาณเจ็ดสิบหกสิบปีเราก็ตาย
ถ้าเกิดเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วบัดนี้
ฮะ
ถ้าเกิดเราเจ็บไข้ได้ป่วยต้องใช้เงินรักษาล่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยก็อยู่จั่งซั้นแหละ
ข้อยเพิ่งเคยเห็นคนคิดแบบนี้ข้อยเว้าอีหลี
ท่า ท่าตายอย่างเดียว เอาแปดนาทีแล้วเว้าไปเว้ามาก็ดาย เห็นบ่ <coughs> ปิดคลิปให้แหน่
จักนาทีเกาะ
แปดนาทีกว่าแล้ว ปิดคลิปให้แหน่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องเปี๊ยก ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
หน้าเต็มจอดีมากเลย ขอบคุณครับ